ก็สวัสดีครับผม เออก็ปลูกสองคนนั่นแหละ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ก็ ปลูกสับปะรด อีกแปลงหนึงครับ ประมาณหนึ่งไร่นี่ครับ แปลงนี้ปลูก ยังไม่ทันเสร็จเถอะครับ ให้ยายสอนปลูกเหมือนเดิม ยายสอนคนสวย คนสวย นะครับ ปลูก อีกประมาณพันกว่านอครับผม ปลูกกับนาไก่ โอ้แปลงนี่นี่ครับ แปลงสับปะรดแปลงนี่ไอของพ่อป้อมครับ เพิ่นตัดไปแล้วครับเพิ่นตัดสับปะรดโรงงาน โอ้เพิ่นโละเลยตัวนี้ นี่ครับที่ว่า ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆครับที่ว่าผมเคยถ่ายให้เบิ่งครับ แปลงนี้หมากมีแต่หมากลูกใหญ่ๆครับผม วันนี้เพิ่นโละเพิ่นขายของโรงงานเลยครับ ตัดสินใจขายโรงงานโลละห้าบาท คือว่าเอาแต่ลูกดิบนะครับ เพิ่นโละเลย โละทั้งแปลงเลยครับนี่ครับ หักจุกหักจุกอย่างเดียวเลย ครับ อืม มีลูกยังไงด้วยครับนี่ครับ แปลงนี้ เป็นแปลงมีดแรกเพิ่นโละโละโรงงานหมดเลย ซุ้มหยอดบออกไปเอาไว้นะครับ อันนี้คือหยอดออกที่หลังหมูครับ ของปอป้อม ประมาณสองไร่ครับ แล้วก่อนเที่ยงอยู่ได้เนาะ เอายังหัวแม่ล่ะ <laughs> แล้วก่อนเที่ยงอยู่ <laughs>
ก่อนเที่ยงอยู่ไอ้สอนแล้วก่อนเที่ยงเด้ออะไรเนาะ
เอ้า ท่านว่าแล้วเป็นมืออาชีพ ว่านัวหัวมวนกันครับ
ทุกคน
อืม ไปกิน ไปกินข้าวเที่ยงบ้านเลยเหรอ
คุณละหาโมง
อ่ากินข้าวเที่ยงบ้านเหรอ
หาโมงมันได้สิดูโอ้ยลืมที
มันจักร้องมัน คือว่า
โอ้ยน่าสอนว่าสิมาว่านี่แม่
อ๋อวัน เนี่ยครับเพิ่นเฮ็ดเป็นแถวคู่ครับ เป็นร่องคู่ คู่
เย็บยางชั่วสิแล้วเนาะ
ร่อง
ผู้นึงก็ตำผู้นึง
ร่องคู่
น่าสอนเป็นแม่
นะครับ ปลูก
เสียใกล้ก็บ่อยู่บัด
ปลูก นั่งถอยหลัง นั่งถอยหลัง ไปวาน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 ไว้แล้วถอย อาชีพ มือหนึ่งนี่ได้อยู่ได้นอนมือละ สองสองพันพันสองพัน นอ
หักแล้วเนาะ แม่เป็นตัวคุณ
มันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่ครับเพิ่นวานไว้เพิ่นก็หยิบ คือจังดำนาแหละครับดำนาก็ถอยหลัง อันนี้ปลูกสับปะรดคือกัน จุ๊บ กลนกึ๊บงัด ปุ๊บ เคลียร์ถมนี่ครับ ต้องเดินเชือกก่อนนะครับเดินเชือก ขึงขึงเชือกให้มันเป็นแนว เป็นแนวแล้วก็ ปลูกเลยครับให้มันเป็น แถว ตรงๆ อันนี้จอบจอบสำหรับ จอบสำหรับปลูกสับปะรดโดยเฉพาะครับสั้นๆตุ๊บ งัด อันนี้เขาเอาใส่อันนี้ไส้นอครับเขาเรียกว่านอไส้นอไส้นอปลูก คนใหญ่คนใหญ่มีคนใหญ่ใหญ่ใหญ่ไว้ใหญ่เสร็จแล้วก็มาปลูกซอยกันครับ ใหญ่ตัดอันไหนยาวก็ตัดปลายออก ปลูกง่าย นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับนี่ ปลูกบ่แล้วครับ เลยให้เพิ่นหัก นอมาปลูกซ้ำ ประมาณหนึ่งไร่ครับนะครับ หนึ่งไร่ ปลูกให้มันเสร็จ ปลูกเดือนมกรานี่พวกเรา มกราปีหน้าพวกเราครับออกผลผลิต อีกปีหนึ่งครับ อีกหนึ่งปีเพิ่นก็มาใหญ่ไปแบบนี้ครับนักไก่ ทีมงานปลูกสับปะรด
ก็เก่า
<laughs> บรรยากาศดีครับแดดบ่ค่อยแรงปานใดครับ ช่วงเช้าเช้าแปดโมงเช้า
ลูกหลานเนาะ ต้องแดด บ่แดดหามมันบ่ได้เด้
นี่ครับปลูกไป อันนั้นกับ ถัดไปกับเป็นอีกแปลงหนึ่งของผมครับ ประมาณไร่หนึ่งคือกัน แถวนี้ปลูกได้สับปะรดครับผมปลูกสับปะรด ทั้งนั้นครับ พันธุ์ปัตตาเวียครับสับปะรดปัตตาเวีย อำเภอศรีเชียงใหม่ โอ้อุปกรณ์ ก่อนสีน้ำน้ำแข็ง เข้า
มีบางไหม
<laughs> ดี <laughs> ไม่ลด ขุดปุ๊บงัดปุ๊บ เสียบปุ๊บ มืออาชีพ รับจ้างเขาทั่วไปครับยายสอนยายใกล้ ผู้ใดมีว่าจ้างกับมาด้วยครับ เขตตำบลหนองบัวปากอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนี่รับหมดได้เนาะ อ่าขอให้มีงานครับงานรายวัน งานเหมา รับ ครับภายในตำบลรับจ้าง ทั่วไป เสียยา ถากยา เพิ่นรับหมดครับ เพิ่นยิงงานเหมานี่เพิ่นยังมักครับผม งานเหมา นี่เหมาให้เลยครับ ปลูกร้อยละ แข็งแรงแข็งแรงทน ยังว่ากลับไปกินข้าวเที่ยงบ้านยังว่า แล้วก่อนเที่ยง แล้วตอนนี้ก็เพิ่งแปดโมงเองเนาะ มันหยิบพอสิบล่องยาง โอ้ยในไก่เพิ่นใหญ่ใหญ่เสร็จก็ปลูกซอยกันหัวท้ายหัวท้ายซับ งัดปุ๊บงัดปุ๊บล้นละ <laughs> หัวนัวหัวมวนกันครับ บรรยากาศ นี่ก็เป็นแปลงเก่าครับแปลงเก่าเพิ่นเห็นบ่ครับเพิ่นมาหักเอาแหนง หักเอาแหนงเอานอไปปลูกต่อครับแปลงใหม่ ให้พวกเทื่อมันเกิดนอเกิดแหนงขึ้นมาหน่อยครับเพิ่นมาหัก หักแบบนี้ครับหัก หักหักออกมา นี่ครับนี่นี่นี่คือนอมันนี่ครับนอมันออกมาเนี่ยเพิ่นก็หักเอาไปปลูก ปลูกคือยังผมเอามาปลูกอย่างครับนี่ครับคือยังตัวนี้แหละ หักออกมาก็มาปลูกปลูกไม้ ไอ้แปลงเก่านี่นอออกมา ต้นหนึ่งอาจจะเป็นสองนอสามนอก็ได้เนี่ยครับอันนี้ครับแตกออกมาแบบนี้ นี่ หักกับปลูกให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยก็หัก หักออกมาเอาไปปลูกต่อครับ เป็นการขยายพันธุ์ ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม แล้วผมจะมาอัปเดตในเบื้องครับผมสวัสดีครับ